เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I
บนทางเดิน นักล่าฝันจ้าแม่ บนทางเดินแห่งความฝันนี้คงจะมี อะไรเดิมพันบ้าน เอ เอฟ บนทางเดินแห่งความฝันนี้ทุกคนเคยฟังไหมเออทุกคนเคยฟังมิลินบินได้มิลินบินได้หุยทุกคนล่าสุดยอดวิวถึงหนึ่งแสนวิวแล้วมิลินบินได้เออเลิศไม่ไหวนะลงคลิปห้าปีครั้งนะ <laughs> แล้วหนูก็จำไม่ได้แล้วว่าแบบทำอะไรไปอ่ะคือไปไปงานใช่ไหมเหมือนจะเป็นไปงานแกงแบบ ที่เป็น ของลูกค้า ยอด sub เอาไม่ใช่ยอด sub จ้ะยอดวิวจ้ะยอด sub มีร้อยยี่สิบ <laughs> อุ้ยแป๊บนึงนะขอดูก่อนเออยังไม่ก็ไม่ได้เข้าไปดูนะมันต้อง search ว่าอะไรอะมิลินบินได้ใช่ไหม แล้วเป็นการเข้าไปดูคลิป <coughs> เสียง <coughs> เราเป็นการที่เข้าไปดูคลิปตัวเองแบบว่าแบบแบบไม่ได้เข้า acc ตัวเองด้วย <laughs> ใช้วิธีการ search หาแต่ว่ามันมีชื่อรายการด้วยนี่หมีอะไรบ้างหมี มิลินบินได้จะขึ้นไหมอ่ะโอ้ยขึ้นอยู่คลิปล่าสุดเมื่อสองปีที่แล้ว หนึ่งคลิปถ้วนเข้าไปดูก่อน ว้ายว้ายคุณพี่คุณพี่โฆษณาคุณพี่ <coughs> เฮ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นโฆษณาแบบนี้ดิฉันต้องได้ตังค์หรือเปล่าเฮ้ยมาขึ้นช่องดิฉันน่ะคุณพี่ใครมีความรู้ไหมคะ แต่ประเด็นคือจะเข้าไปเอาตังค์ไง <laughs> ก็คือไม่ได้ เฮ้ย คลิปแปดนาทีเหรอเฮ้ยมีคนมาบูบี้เรื่องดิฉันจำรหัสไม่ได้ข้างล่าง อ่ะ รีแอค รีแอค แล้วหนึ่ง จำไม่ได้ว่าถ่ายอะไรไปบ้างอะ สองปีที่แล้วเราทุกคนเราก็แบบอัพแล้วก็คือ หาย สมัยอยู่หอแบบ หอที่ทุกคนเห็นอันเนี้ยในในคลิปมิลินบินได้อะเป็นหอแรกของพวกเรา บี เอ็น เค เลย นี่ดอนเมือง International Airport
Morning ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา เป็นเวลา ตีห้าห้าสิบนะคะเรากำลังจะไปบุรีรัมย์กันนั่นเอง
หนูทาลิปหน่อยไหมอะลูก
ทำไมเหรอไปไหน ทำไมเหรอไปไหนเหรอทำไมเหรอไปไหนเหรอไปพัทยาค่ะ
<laughs> นี่คือเหตุการณ์เวลาเราถือกล้องนะ
เห็นแต่งตัวไหมคะเนี่ย
ดิฉันว่าเป็นกันทุกคน
จะไปหาสมิลา
จะเซลฟี่คนเดียวปุ๊บ อ้าวเพื่อน
เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่บุรีรัมย์
เออ เออ ทัดหูบนเครื่องบินหนึ่ง อันนี้คือแต่งหน้าหรือยังอะ จำไม่ได้อะ แต่นี้น่าจะแต่งหน้าประมาณหนึ่งแล้วแหละ เฮ้ยช้างช้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามโกคาร์ทนะคะ มีเพื่อนๆอยากมาเล่นโกคาร์ทกัน
เออโอ้ยยังสมัยยังใส่แว่นอยู่เลยอะทุกคน
และ <laughs> ได้ทำการต่อรองราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทุกคนได้ยินเสียงปะทุกคนได้ยินเสียงในคลิปไหม
เพราะว่าตอนแรก สี่นาที สองร้อยบาท เพื่อนๆก็อ่ะคนมีฐานะอย่างพวกเรา ไปเดินตลาดกันดีกว่า แต่ว่าก็ด้วยความที่ต่อรองราคาได้นะคะ
มันแพงอยู่เหมือนกันนะ สี่ร้อยอะ
ก็เลยได้ราคาที่ลดมา นี่
เออ
สนาม
ต้องรู้จักต่อรองนะ
นะคะพี่อุ๋งพี่อุ๋งทำการเลือกรถแล้วนะคะ
อะไรคะ
เฮ้ยมีครูปิ่มโอ้ยครูปิ่มก็ไปเออใช่
เลือกรถเหรอคะคุณเข้าโชว์รูมเลือกรถ
จะตอบที่นั่งดีไหม
ไม่เอา ไม่อยากนั่งกับเองกลัวตาย
แต่ตอนเนี้ย ช่างอยู่ไหน
มันค้างอะไรค้างจริงเหรอมันค้างเหรอ
พรุ่งนี้คือแสดงไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราค่ะ ที่ของเราคือข้างๆ งานบวชครับงานบวชเข้ามา งานบวชได้ยินเสียงงานบวชข้างๆไปค่ะ มันประมาณทีของคอยไป
เจอเต็นท์งานบวชแล้วจ้ะ
เอาแค่ พี่อุ๋งเกิดปัญหาอะไรครับเมื่อกี้
ขาไม่ถึง เนี่ยเนี่ยคุณครับ พอจะเหยียบเบรก
อุ้ยสมัยสองปีที่แล้วอะ
ยังยังยัง
เอายาว
เดี๋ยวก่อนใจเย็นคุณ ตอนนี้ทำการเสริมเบาะเสริมขาให้พี่อุ๋งอยู่นะ
ไม่ค้างไปแล้วกลับเลย
จะรอดไหมอ่ะ
อ๋อ ไปแบบ one day trip เนาะ
ขับรถกอล์ฟ
เคยจะเคยจะขับจักรยาน
มันมีกี่นาทีมันมีแปดนาที
ใช่ฮะซื้อปลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาน้อง
คุณต้องครับ
โอ้เสียงรถก็คือแบบ <laughs> เสียงรถโกคาคือ เหมือนแบบเสียงรถไถ เธอเพิ่มยอดวิวเหรอใช
ในระหว่างที่ครูแซง่ไปนะคะ คนนี้นะคะ กินลมชมวิวมาก
เพิ่มยอดวิวหนึ่งวิวถ้วน
ครูวนกลับมาอีกรอบนึงแล้ว แล้วดูเพื่อนอู
สมัยไม่มีโควิดเนาะมันคือแบบว่า
เพื่อนอูสู้เขา
เหมือนแบบ เบาเสียงก่อน พูดพูดแข่งเสียงไอ้นี่พูดแข่งเสียงเจคนนี้แล้ว
ครูจะกลับวนมาอีกรอบแล้วเนี่ย
เจ็บคอ คือเหมือนแบบ พอ มันนึกถึงบรรยากาศตอนที่เรายังไม่ต้องแบบใส่แมสไม่ต้องแบบ
มาเรื่อยๆ
นึกถึงบรรยากาศที่แบบออกไปทำกิจกรรมออกไปทำงานโดยที่ไม่มีแมส
ขับขี่ปลอดภัยไว้ใจออนอู
อืม คิดถึงชีวิตก่อนโควิดใช่
ผมรู้สึกว่าผมผ่านศึกมาอันอย่างยาวนาน
แล้วคือมันมีอะไรบ้างอะในเนี้ยคือแบบ
ที่อยู่ในสนามนั้นครูปิ่นก็แซงแล้วแซงเล่า
น้องเล่าแล้วน้องเล่าอีก
เดี๋ยวลองกอก่อน
แซงไปสอง
อ๋อแล้วก็มีไปเล่นสไลเดอร์
อาหารเย็นของเรา
อ่ะแล้วคืออะไรก็กลับเลยเหรอ
กำลังจะกลับกำลังจะกลับรถกลับกับรถทัวร์นะคะ ก็รอเหมาลำอยู่ใช่ไหมครับเปียกใช่เราเราเรารถทัวร์ใช่ปะใช่เรา
อ๋อมีน้องเปี่ยม ออกไปกันหกคน
รอเหมาลำอยู่เนาะเออเห็นไหมมีเปียกมายืนยันก็เดี๋ยวก็
เอ๊ะใช่หรือเปล่า
ขึ้นรถตอนนี้ประมาณเป็นเวลาสี่ทุ่มก็เดี๋ยวไปถึงพรุ่งนี้เช้าหกโมงนะคะ
เอ้ยมี อ๋อเราไปนอนบ้านไอ้นี่กันด้วยทุกคน เพนผาแอปเปิลแอปเปิลแพง <laughs> แล้วคืออ๋อแล้วคือทำสีผมเออก่อนไปทำก่อนก่อนที่จะ ก่อนวันต่อไปที่จะไปทำงาน <laughs> งานรีบงานเร่ง แต่วันนั้นอะในคลิปที่อยู่ในบ้านนี้ใช่ป่ะวันนั้นเรานอนกันดึกมากทุกคน แล้วก็เหมือนพี่ทีมงานที่อยู่วันนั้นก็จะเป็นแบบพี่ทีมงานที่แบบ ที่อันนี้น่าจะออกไปกันแทบจะหมดแล้วนะที่ไปนอนบ้านด้วยกันวันนั้นนะ คิดว่านะ ใช่พี่พี่ทีมงานที่ไปนอนบ้านด้วยกันเนี่ยที่ไปทำ เออ น่าจะออกน่าจะออกไปกันหมดแล้วออกแบบออกจากบริษัทกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออวันนั้นเรานอนกันดึกมากมากๆแบบมากๆหลังจากที่เราแบบเฮ้ยยอมพงยอมผมใช่ไหมถ่ายคงถ่ายคลิปแล้วอะไรอาบนงอาบน้ำแล้วเราก็แบบตั้งวงเล่นไพ่อูโน่ใช่ <laughs> อูโน่อูโน่คือจำไม่ได้เลยว่าแบบนอนตอนไหนอะอีคลิปเนี่ย แต่จำได้ว่าเวลาผ่านไปนานมาก <laughs> จะไม่บอกว่านอนตอนไหนหรอกกัน ได้กี่บาทคืนนั้นไม่มีเก็บตังค์อูโน่ใครเขาเก็บตังค์กันดีดมากอกใครดีดมากอกแล้วแล้วบงใครมาคนสุดท้ายเมาไหมไม่ไม่อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยวันนั้นไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะไม่มี แต่ถ้าเกิดแบบเนี้ยมันไปทำงานไปอะไรเงี้ยไหมเออ เว้นไว้ซะเลิกลักเลยใช่วันที่ขึ้นมาลำไหมใช่วันนั้นแหละ เฮ้ยเคยเล่าไว้ที่ไหนหรอที่แบบที่ต้องลำอะลำแล้วมันจะแบบเฮ้ย ดวงมา เฮ้ยทำไมเคยเล่าไปแล้วอ๋อเคยเล่าไปเมื่อนานแล้วใช่ไหมอ๋อใน theater
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.